ได้แล้วนะดูดูด,ดูโตไหมโอ้โตวัวนี้จะโตหน่อยนะกิ่ไอ้กระชังจะแตกอะครับอ่ะกดดูนะดูในพันธุ์นะครับจ้องไปติดแล้ววันนี้ไม่ต้องไปไหนไกลครับ มาตกปลาบ่อกันนะในธรรมชาติหาไม่ได้กินก็นมาบ่อพอเพียงเนี่ยครับอย่าให้เสียชื่อเบ็ดฝรั่งนะในพานประจุเอาเบ็ดคันไม้ไผ่มาตกเนี่ประดุกลากจนคนเกือบตกน้ํานะมาดูเบ็ดแบบเขาเรียกเขาเรียกเบ็ดเมืองอ่ะเบ็ดเออเบ็ดแพงดีกว่าเออจะสู้คันไผ่ได้ไหมวันนี้สามคันครับในพานกับแม็กนะ นั่งอยู่ลมทุเรียนเนี่ยฮะอ่ะมาลุ้นด้วยกันดูนะคันนี้สั่นครับเมื่อกี้นี่นสายเดินไหม ติดปะฮะติดป้าเหรอโอ้ยหนูวัด oh, ติดเดียวลอยเลยอ้าวแหมตัวไม่โตนะฝ่ามือครับแต่ว่าไซานี้เนี่ยถือว่ายังน้องๆไปยังไม่ชื่นใจนะแต่ว่าเมื่อกี้นี่ได้ข่าวว่าไซ,าน,ซานี้ปล่อยเออไซนี้ปล่อยเดี๋ยวปล่อยที่หลังก็ได้ครับเอาไว้ก่อนใส่กระชังไว้ได้ะกระชังไว้ก่อน แต่ว่าในพานเนี่ยมีตัวเซอร์ไพรส์ไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่ายังไม่ให้ดูนะครับเรียกผมตามผมมาทําคลิปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีดึงหนักๆสาวใหญ่ๆอีกเนี่ยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับอดปลาแล้วก็ปั้นเหยื่อใหม่นะในพานเขาดูเหยื่ออะไรฮะแบลหน่อยเอามือบังหน่อยอ่ะไหนเป็นเขาเรียกเหยื่ออะไรแบบนี้เหยื่อปั้นก้อนเนาะเหยื่อลำเหยื่อลำนะเหยื่อใส่ตะกอนะครับ แล้วก็พิเศษคือมีผูกใส่เดือนน้อยไว้ข้างล่างอีกติ่งหนึ่งนะข้างล่างใส่เดือนอ่ะสูตรในพานนะพานมิดกับแม็กนะครับไปนี่ครับนู่ครับตกอยู่ตรงนูแต่ว่ามันย้อนแสงหน่อยอมาดูกันนะว่าเบ็ดสามคันวันนี้นี่จะได้เลื่องไหมครับ ในพานเช็กสายแล้วนะอยู่ไหมให้อยู่อ่ะพอดีสายมันออกจะเดินเดินนะักเลยยังกัดคาป,ปากอยู่หรือเปล่าไม่ได้นะครับโดนอีกแล้วนะครับ <c oughs> วัดเบ็ดวัดเบ็ดทีเดียวคันอื่นตกกระจายเลยนะวัดแรงมากอา้าวดูนะโอก <c oughs> ระไซฝ่ามือเหมือนเดิม อ่ะอะเดี๋ยวปลดใส่กระชังไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยมันทีหลังตัวยังเล็กอยู่ครับปล่อยเลยไม่ได้ตามตามเขาเรียกอะไรอ่ะตามตำลาเขาไม่ให้ปล่อยเลยใช่ไหมในพานอ่ะอ่ะไปใส่กระชังไว้ก่อน่ปลลอยยเแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยทีเดียวแต่ปล่อยแล้วเดี๋ยวมันไปบอกกันนี่มันพูดได้เหรอพูดได้ภาษามันดื้อในพานสาวอีกแล้วครับใส่ไหนมาอีกดู ได้สั้นออไดนี้ทางนั้นเลยนะแม็กมาอีกแล้วนะใหญ่ไหมเดี๋ยวได้ได้ได้แป๊บหนึ่งยวขอไปใกล้หน่อยอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยเข้าตะก้าเข้าตะก้าเดี๋ยวได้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 เอาไปนะรุดเด้ออ้าวตายเลยเออดูดูดูโตไหมโอ้ตัวนี้จะโตหน่อยนะเฮ้ย ตักับฝมือหน่อยครับอ่าหลายตัวแล้วนะไซส์ขนาดนี้ครับทั้งกล่องเลยกินหัวอาหารปล่อยปล่อยปล่อยอีกอ่าปล่อยกระช้าไว้ก่อนแม็กสาวอีกแล้วครับเป็นไงตัวนี้ไม่ใหญ่เนาะอ่าแต่ก็ยังได้ครับก็ยังได้โอ้ พอๆกับของพันมิตรเมื่อก,กี้เลยก็ใช้ได้แล้วไซส์เนี่ยเราในพานก็จะพอแล้วนะครับไม่ได้ครับไม่ได้เห็นกระตากระตาเลยนะตัวใหญ่ได้แต่ตัวย่อมย่อมนะครับนี่ทย,ยอยเก็บเป็ดกันละอาจจะกินคาป,ปากอยู่ป่ะ่าในพนันไหมก็เย็นแล้วนะครับก็จะกลับกันละแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูดีกว่าเนาะอีกสองตัวที่ได้ก่อนหน้านะ พอดีช่างนาเดชมาถ่ายไม่ทันนะครับในพานโยกมาแล้วนะเดี๋ยวให้ดูครับว่าปลาอะไรแล้วก็ใหญ่ขนาดไหนดูในกระชังใหญ่ซะก่อนนะที่ตกได้แล้วก็ยกยกมานะอันนี้เป็นกระชังไว้สําหรับสต๊อกปลาช่างนาเดชนะครับดูโอ้ก็ไซสปลานินที่ตกได้ครับนะ่ะอ้าเท่าไรหกตัวเนาะ เรามาใส่กระชังนี้ไว้ยังไม่ได้ปล่อยนะครับก็มีปลาบูที่กู้รอบมาได้ด้วยก็เป็นสต๊อกปลาเอาไว้กินนะอเวลาหาไม่ได้ก็ยังมีปลาขังไว้อยู่ในนี้นะครับให้พอได้กับข้าวแล้วก็อันนู้นครับในพานตัวที่อยากภูมิใจนําเสนอเนี่ยตัวไหนยกมายกมาเออเอาดูสิ โอ้โหด,ด,ดินดินดินไม่ใช่ดินดินไอ้กระชังจะแตกอะครับออะกดดูหน่อยดงกระชังจะกล้าจะแตกเลยเออดูครับแหมเสียดายนะว่ามาเก็บช็อตตอนโยกไม่ทันตอนตอน,ตอนดึงคันโก่งไม่ทันดูสองตัวนี่พอมือแน่แนครับนี่ ก็มันก็เป็นปลาบ่อที่บอกแล้วครับบ่อพอเพียงแต่ว่าปลาจุกที่เอาคันไม้ไผ่มาตกเนี่ยแกก็ยังไม่เคยได้ไซนี้เลยนะเจอคันคันเบ็ดฝรั่งเลาะในพันเนาะเขาเรียกเบ็ดฝรั่งอย่างนี้ใช่ไหมเบ็ดฝรั่งก็ใช้เป็นเหยื่อเหยื่อลำหมักเ่งนี้นะัวเชื้ออะไรสักอย่างเนี่ยสูตรพันธมิตรเขาอะครับก็จัดมาสองตัวโตๆเนี่ยเดี๋ยวขอไปช่างดูหน่อยตัวสักเท่าไหร่ครับมาดูนะช่างทุกอย่างนะตั้งแต่มีกิโลนี่ฮะ ดูใจครับอ้าวก็ไรตัวน,นี้โอ้โหโประมาณโลแปดครับเกนะือบสองโลน่ะตัวเดียวนะ <c ười> อ่ะเปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวใจมากเขากันนะมั้ะอย่าดินอย่าดินตัว <c ười> ที่สองครับ <c ười> โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึงน่าจะทักกิโลเก้าไม่สองกิโลพอดีนะโอ้โหอ่ะเอาลงครับกิโลเก้เป๊ะเลยมึอใหญ่ๆเลยครับแบบนี้นี่ก็เดี๋ยวจะไปทำเมนูอะไรเนี่ยตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับโอ้ใหญ่มากก็เข้ามาหาคุณยายนะครับที่ครัวพื้นบ้านนะ งานละเอียดอีกแล้วนะครับโอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลยนะยายาวันนี้จะทําเมนูอะไรครับยายต,มตม้ตมส้มปลานิลยักษ์ลวกันเนะาะตัวหนึ่งประมาณกิโลแปดกิโลเก้าอะครับเนี่ยแม็กตกมากับพลานมิต์นะแบ่งคนละตัวพอดีครับบ้านละตัว ขอดเก็ดผ่าท้องตัดครีบตัดหางแล้วก็เอาใส่เอาขี้ออกได้ไงเนาะ ก็จะคันน้ำมะขามเปียกนะวันนี้เราจะส้มกันด้วยสองสองอย่างสองส้มเนาะก็คือส้มมะขามเปียกกับส้มละกร,รมด้วยนะพอดีได้ละกรรม,มาสี่ห้าลูกครับนี่แต่จะส้มอย่างนี้อย่างเดียวมันอาจจะไม่เปรี้ยวจัดจริงๆกับส้มมะขามเปียกด้วยฮะแล้วก็ยายทําปลามาแล้วนะกิโลแปดครับนี่ต้มปลานินไซแบบนี้นี่ชื่นใจแน่ครับวันนี้ไม่ได้มีต้มปลาอย่างเดียวนะครับมีลาบหมูด้วยใช่ไหมเปี้ยว ออกินมื้อเย็นกันนะหลากหลายเมนูครับวันนี้ก็การใช้ละกําเปรี้ยวในการต้มส้มแกงส้มเนี่ยก็เป็นอาหารพื้นบ้านของทางตราดหรือว่าทางภาคตะวันออกเลยนะครับส้มละกําเนี่ยมันจะหอมถ้าใครอยู่โซนโซนนี้นี่รู้จักแน่นอนนะต้มส้มละกรําเปรี้ยวครับตราดจันรรยองเนี่ย ละกรรลําเราก็จะฝานแล้วแต่เนื้อนะยายเนาะ <Okay. S 1> อยากจะพิสูจน์ว่าเปรี้ยวขนาดไหนนี่ลองฮะ <c oughs> นึกภาพแล้วก็สยิวชิมนหน่อย <c oughs> สุดๆครับแม่ครัวใหญ่ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนแม่ครัวเล็กก็อยู่ฝั่งนี้ให้อยู่ตรงข้ามกันครับ <c oughs> จากนั้นก็ใช้ผักชีเอาไว้โรยตอนเสร็จนะยายเนาะ <c oughs> ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะครับใส่ใส่นี่จะหอมมากแล้วก็ เราปลูกไว้เองที่สวนนะยายเนาะเด็ดเอาได้ครับผักสวนครัวแบบนี้ไม่ต้องไปหาซื้อต่อไปก็ก่อเตาตั้งหม้อแล้วยายเนาะก็ตั้งน้ำไว้ล่วงหน้านะครับนี่อย่างแรกยายจะใส่ก็คือ กะปินะกะปิเคยนะครับต้มส้มนี่ต้องใส่กะปิด้วยนะจากนั้นก็ใส่หอมแดงทุบใช่ไหมยายใส่เลยครับด้านหลังก็ลูกชายจะเล่นของเล่นเต็มไปหมดครับนี่ก็ครัวบ้านๆก็แบบนี้จะลกๆหน่อยนะครับปิดฝารอให้น้ําเดือดนะยายเนาะอพอน้ําเดือดแล้วยายใส่อะไรต่อครับ ใส่เกลือเป็นเมนหลักเลยนะจะได้ไม่เปรืองน้ำปลาใช่ไหมยายเกลือตัดลดตัดคาวไว้เลยครับจากนั้นก็ใส่ปลานี่ดูหัวครับหัวปลานินสุดๆอะครับเมนูนี้บอกเลยความจริงก็สุดๆทุกเมนูนะยายนะก็มันชอบหมดอะครับกับข้าวพื้นบ้านแบบเนี้ยปิดฝารอให้เดือดอีกครั้งใช่ไหมยาย พอน้ำเดือดปลาเริ่มสุกนะยายจะปรุงรสใช่ไหม,มใส่เลยครับขามเปียกอ่ามาขามเปียกก่อนเลยนะายายจากนั้นใส่อะไรครับยายส้มระกำกันส้มะกหรอรอ่าดูนะส้มระกำที่เราหั่นเป็นชิ้นๆน,นะม,มันจะหอมมากใช่ไม่ยายอ่าน้ำปลาจ้ะน้ำปลานะนอ่าเราใส่เกลือเป็นหลักไว้แล้วก่อนน้ำปลาใช้ไม่เยอะครับ รถดีจ้ะใส่รถด,ดีนะใส่อะไรครับใส่รถด,ดีจ้ะรถดีหรือเปล่าผงนัวจ้ะผงอะไรแน่ผงนัวรถ <c oughs> ด,ดีซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ <c oughs> ก็ใส่ทั้งอ่ารถด,ดีแล้วก็ผงชุรสหนะยายเนาะอ่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมยายอืมพอปรุงรสเสร็จแล้วก็รออีกสักพักนะครับปลาตัวใหญ่มันจะ เนื้อมันจะสุกช้านิดนึงนะยายเนาะ<ช>แม่ครัวชิมครับเป็นไงครับได้แล้วจ้ะได้แล้วนะอ่ากลมกล่อมแล้วนะครับเมนูนี้ไม่ใส่น้ำน้ำไหนเลยน้ำตาลใช่ไหมยายอ่าเสร็จแล้วยายก็จะโรยผักชีฝรั่งนะยายนะ<ช>อ่านี่ครับเพิ่มความหอมตรงนี้แหละอืมถ้าใครไม่อยากให้ผักชีสุกก่อนกินเนี่ยก็ จะไปโรยตอนอุ่นตอนกินหรือว่าถ้าจะโรยในหม้อเลยก็ห้ามปิดฝานะครับไม่งั้นผักสุกหมดนะครับโอ้ก็เดี๋ยวไปชิมกันครับเรียบร้อยแล้วต้มในหม้อใหญ่เลยต้มส้มปลานินลกระกําเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวจะทอดตีอะไรนะซีโครงหมูหรอวอันนี้กับข้าวเยอะครับายายกำลังจะตักต้มส้มอ่ะดูครับห เมนูทําคลิปเมนูหลักของเราวันนี้โอ้ตรงนั้นเลยยายเอาตรงนั้นเอาตรงนั้น <c oughs> นานแล้วครับโอ้ตรงนี้คือตรงคางตรงท้องมันอะอม,มาครับมาชิมด้วยกันจะ่อขอลองน้ำซะก่อน ร้อนๆชื่นใจครับเมนูต้มส้มเนี่ยเป็นเมนูพื้นบ้านทางตราดอย่างที่บอกนะครับแต่หลายบ้านนี่เมนูนี้ก็เป็นเมนูประจําบ้านนะฮะคนทางาตราดทางภาคตะวันออกเนี่ยแล้วก็มาใกล้ๆครับกล้องงัดเนื้อตรงนี้เลยนะปลาน,นิน่ะต่อให้ใหญ่มากเนื้อมันก็จะไม่เหนียวนะครับมันจะไม่เขาเรียกภาษาตาดเาเรียกมันเตย ปลาเตยเนี่ก็คือปลาที่เหนียวปลาที่จากไซส์ปกติมันเคยใหญ่ไม่ขนาดนี้แล้วพอมาใหญ่ได้แบบนี้เนี่ยเนื้อจะเหนียวอย่างประดุกแบบนี้ครับแต่กับปลานิมนี่ไม่เป็นนี่แล้วก็เดี๋ยวผมชอบเผ็ดๆอะเสียบพริกสดไปหน่อยอม,มาครับคำใหญ่ๆนี่ โคตร่อยครับสุดยอดตอนนี้เนี่ยลาบหมูอยักของเปียวยังไม่เสร็จนะครับกับทอดหมูเนาะแต่ว่าไหลบัวกับต้มเสร็จแล้วผมชิมให้ดูสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวกันแล้วครับผัดไหลบัวนี่ใครชอบก็จะรู้นะวันกรอบมากๆครับต้องซื้อกินทางนี้หากินยากครับแต่ผมเคยไปหาแล้วไหลบัวเนี่ยโอ้โหฝาจะได้แต่ละอัน ต้องมุดเข้าไปล้วงโอซื้อกินนี่อย่าไปติว่าแพงเลยนะครับหลายบัวเนี่ยหายากจริงผัดนน้ำมันหอยเนี่ยม,มาครับกินข้าวด้วยกันครับเย็นนะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเหมือนเดิมนะการ หาวัตถุดิบพื้นบ้านมันทำเมนูพื้นบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเหมือนเดิมเนาะสวัสดีนะครับส่วนเมนูบ้านในพรานครับหลังจากที่แบ่งปลานนิิลใหญ่มาคนละตัว มันใหญ่ดีเต็มกระทะก็เลยหั่นเป็นชิ้นๆครับก่อในทางวันนี้บ้านในทานเนี่ยเขาจะกินเมนูตอนเนรทอดลาดพริกนะครับม,มาทอดกั่เลยวันนี้รอกินอาหารเหลานะ้นในพานเอ้ปลานนลใหญ่ทอดลาดพริกนะครับเนี่ยแม่ครัวก,กำลังจัดการอยู่